นาสวยครับ ใส่น้ำท่วมนาเนี่ยบัวขึ้นแล้วเนี่ย น่าครับ ท่วมจนบัวขึ้นแล้ว มีตัวกัดไหมอย่างเงี้ย ริมฝั่งครับริมฝั่งซ้าย น้ำขยับนะ เหมือนน้ำมันไหลออกครับ นี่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 กัดแล้วนี่ นี่นี่นี่ กัดแล้วนี่ไง กัดตั้งหลายที่กว่าจะกัดโดนบักขำเลย ใสสวยอยู่ครับ นี่นะ กว่าจะกัดได้ ตามมากัดจุจุจุหลายรอบเลยครับเมื่อกี้นี้ นี่นะครับปลาช่อนนานาเป็นนาบัวนะครับ เอ๊ะไม่ใช่เป็นนาที่บัวขึ้น ใส่นานแล้วเนี่ย นี่นะปลาช่อนไซส์นี้แหละไซส์ปลานาครับ กัดเหยื่อหำยางโอ้ไม่กอดนะ โอ้ไม่กอดสีทองครับทองหัวแดงนะ ทองลายเขียวหัวแดงครับ แม่สวยอยู่ ตัว ไซส์นี้แหละกำลังสวยครับนี่ อ้วนๆครับตามกัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บหลายรอบเลยเมื่อกี้นี้ โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะกัดตรงนี้ป่าบัวเนี่ย เอ๊ะนาน้ำท่วมนาแล้วบัวมันเลยขึ้น โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ตัวเมื่อกี้นะ ผมก็ยืนตีอยู่อีกหลายไม้เลย แต่แม่ง มันไม่มีตัวกัดเลยครับ วะกัดตัวเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวนะ เริ่มเครียดแล้ว แล้วเดินเข้ามาลึกด้วยนะเนี่ย จอดรถไว้ข้างนอกนะกลัวรถหายวะ แต่หมายมันก็น่าเดินนะดูดิเนี่ย ดูดิถ้าเดินไปน่ะ มันก็เป็นแบบเป็นทางคันนาเดินไปเรื่อยๆเลยครับ แต่รถมันจอดอยู่ข้างนอก อันตรายว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูบุหรี่ก่อนคิดกัน เนี่ยเมื่อกี้ตีอยู่ตรงเนี้ยตีเป็น หลายสิบไม้นะครับไม่กัดเลยครับตัวเดียวจริงๆปลา พระเจ้าจอร์จอะไรอ่ะ จะเดินดีไหม จะเสี่ยงดีไหม เสียวก็กลัวรถจะหายรถจอดอยู่ข้างนอกนู่นนะ ผมเดินเข้ามานะน้ำมันท่วมถนนนะ แป๊บนึงนะดูบุหรี่ก่อน กลัวเดินไปแล้วจะไม่มีตัวครับ หนังยิงอยู่ตรงเนี้ยมันยังกัดตัวเดียวเองแล้วก็หายเงียบไปเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดีกว่าเดี๋ยวหาที่จอดรถดีๆ ฝากรถไว้กับ บ้านแถวๆนี้ครับ แล้วก็เดินเข้ามาแบบ เวลาว่างทั้งวันนะเดินลุยทั้งนาเนี่ยเอา ดูที่มีตัวกัดไหม นะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาใหม่ครับตัวเดียวก่อนนะครับวันนี้ เหนื่อย เดินเข้ามาก็เหนื่อยแล้วเจอตัวกัดตัวเดียวอ่ะ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากด้วยแชร์นะครับ